หากพระพุธพระอาทิตย์ไม่เสียหายอะไรอย่างที่บอกครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย กันคนที่รองานอยู่อาจจะมีงานเข้ามาเสนอคือเรียกว่าประสบความสำเร็จในด้านการงานอ่ะเออรองานอยู่เอ้ยมีงานมาให้ทำเว้ยอันนี้ก็ถ่ายได้ นะอันนี้ก็ถ่ายได้หรือคนที่ทำงานอยู่แล้ว นะอาจจะมีงานสำรองเพราะอะไรฮะเพราะวินาศนะแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะอ่าต่างถิ่นแดนไกลเบื้องลึกเบื้องหลังที่ให้คุณประโยชน์ อาจจะมีงานอะไรเพิ่มเติมให้ทำ แต่งานนั้นน่ะ ดีจังเลยนะอ่าหรือคนที่รองานอยู่อาจจะงานนี้อาจจะ ไกลหน่อย นะข้อเสียอาจจะไกลหน่อย ตามมาฟังรายละเอียดกันเลยครับ สวัสดีครับช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคมครับ ลัคนาราศีกัน ดาวประจำตัวท่านคือพระพุธครับ วันนี้เดี๋ยวนี้พระพุธเป็นเกษตราธิบดีก็คือฉันอยู่บ้านฉันนะเออฉันอยู่บ้านฉันร่วมกับพระอาทิตย์ที่มาจากราศีสิงห์นะครับ พระอาทิตย์เป็นใครครับพระอาทิตย์ที่ราศีสิงห์เนี่ยก็คือพระวินาศนะครับวินาศนะแปลว่าอะไรก่อนวินาศนะวินาศ เสียหายเฮ้ยไม่ค่อยดีเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งตีความอย่าเพิ่งด่วนตีความนะฮะ วินาศนะเนี่ยมันทายดีได้ครับนะฮะ เอ๊ะ แล้วมันชื่อวินาศนะเนี่ย มันจะทายดีได้ยังไง ได้ครับเพราะเราจะทายว่าวินาศนะดีหรือร้าย เราต้องดูบริบทแห่งดวงดาวที่มาสถิตก่อน นะครับ บริบทก็คือมาดีมาร้ายนะ หากพระอาทิตย์ร่วมพระพุธเนี่ยอาทิตย์เอ่ยพุธเอ่ย ไม่เสียหายอะไร ถึงจะเป็นวินาศนะก็ให้คุณงามความดีได้ครับนะ พระพุธเนี่ยนอกจากเป็นตัวคุณแล้วเนี่ย พระพุธยังมาอีกเรือนหนึ่งก็คือที่มิถุน ที่มิถุนเนี่ยคือภพอ่ากรรมะ กรรมคือการกระทำสิ่งที่ฉันจะต้องทำหรือเจ้าเรือนภพการงานก็ทายได้อย่างนั้น นะครับนะฮะเราจะต้องดูว่าพระพุธและพระอาทิตย์เนี่ย บริบทมาอย่างไร มาดีมาร้ายอย่างไร นะครับอะไรล่ะเป็นตัวบ่งบอกกับเอ๊ะ บางคนเอ๊ะและเอ๊ะสิ นี่จะลัคนาราศีเดียวกัน ดาวจร เหมือนกัน แล้วก็ตกภพภูมิเดียวกันนะฮะอ้าวไงไม่ทายกัน ให้เหมือนกันล่ะเออใช่ไหมโจทย์เดียวกันนี่ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรเหมือนกันภพภูมิเดียวกัน ต้องทายเหมือนกันสิมิได้ครับอย่างที่บอกครับแต่ละคนก็มีบริบทแห่งดวงดาวเนี่ย ที่แตกต่างกันครับฉะนั้น กันจะมาเข้าแถวดีเหมือนกันไม่ได้กันจะมาเข้าแถวร้ายเหมือนกันก็ไม่ได้เพราะบริบทแห่งดวงดาวไม่เหมือนกันทำให้กันแต่ละคนแตกต่างกันดวงใครก็ดวงมันนี่แหละครับ นะฮะ เอ๊ะมาดีมาร้ายเนี่ย เอาอะไรมา มาดูหรือว่ามาร่วมพิจารณาล่ะ ใช้วิชาทักษะได้ครับ นะครับ ทักษะประกอบด้วยแปดทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี เจ็ดในแปดส่วนเนี้ย เป็นทักษะที่ดีครับ น่าเจ็ดในแปดส่วนนี้ทักษะที่ดี เราก็ทายดีได้ ยกเว้นหนึ่งเดียวครับการกินี นะฮะหรือเรียกสั้นๆกาลีก็ได้ กาลกินีเนี่ยคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงอ่าอันนี้แหละอันนี้แหละนะหากพระพุธพระอาทิตย์ตกกาลกินีขึ้นมาอ่าอันนี้ก็เดือดร้อนหน่อยละอย่างนี้เป็นต้นเออแล้วฉันจะรู้ทักษะไหมเนี่ยก็ท้ายคลิปก็มีวิธีการหาทักษะเป็นป๊อปอัพเด้งขึ้นมาให้ ไปกดเข้าไปเรียนรู้เอา ไม่เกินสามชั่วโมงหรอกคุณจะรู้ว่าอืมในเดือนตุลาคมดาวไหนนะที่เป็นกาลกินี และที่เหลือที่เหลือก็ต้องเป็นดาวดีสิอย่างนี้เป็นต้น นะครับไม่เกินสามชั่วโมงคุณจะคำนวณรู้ครับโอ้โหทักษะเรียนง่ายสามชั่วโมงรู้เรื่องจบไม่ใช่ครับ ทักษะก็คือวิชาตำราหนึ่งเล่มเรียนรู้กันเป็นปีแต่เอาเพียงว่ามาดีหรือมาร้ายเนี่ย อันนี้แหละสามชั่วโมงผมว่าคุณคำนวณรู้ไม่เกินสามชั่วโมงคุณจะรู้อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าเรียนรู้นะเรียนรู้ไม่เกินสามชั่วโมงบางคนก็อาจจะเร็วหน่อยครึ่งชั่วโมงก็รู้เรื่องแล้วก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ นะครับเอาละ หากพระพุธและพระอาทิตย์ ไม่เป็นกาลกินีแสดงว่ามาดี นะ วินาสนะเนี่ย ในจุดดีเนี่ย ก็คือต่างถิ่นแดนไกลหรือทำอะไรอยู่เบื้องหลังนั่น นะครับ ตัวคุณและเจ้าเรือนพบการงานอยู่ตรงนี้ร่วมวินาสนะทับดวงชะตาเกิด นะครับ หากพระพุธพระอาทิตย์ไม่เสียหายอะไรอย่างที่บอกครับในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย กันคนที่รองานอยู่อาจจะมีงานเข้ามาเสนอคือเรียกว่าประสบความสำเร็จในด้านการงานอ่ะเออรองานอยู่เอ้ยมีงานมาให้ทำเว้ยอันนี้ก็ถ่ายได้ นะอันนี้ก็ถ่ายได้หรือคนที่ทำงานอยู่แล้ว นะอาจจะมีงานสำรองเพราะอะไรฮะเพราะวินาศนะแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะอ่าต่างถิ่นแดนไกลเบื้องลึกเบื้องหลังที่ให้คุณประโยชน์ อาจจะมีงานอะไรเพิ่มเติมให้ทำ แต่งานนั้นน่ะ ดีจังเลยนะอ่าหรือคนที่รองานอยู่อาจจะงานนี้อาจจะ ไกลหน่อย นะข้อเสียอาจจะไกลหน่อยอย่างนี้ก็ได้ครับนะต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตา งานนี้อาจจะไกลหน่อยหรืองานนี้ฉันต้องสัมพันธ์กับต่างถิ่นแดนไกลนะต่างถิ่นแดนไกลอ่ะให้คุณประโยชน์ให้คุณประโยชน์แก่ดวงชะตาใช่ครับ นะ ถ้าพระพุธหรือพระอาทิตย์เป็นกาลกินีล่ะเอออันนี้ล่ะวินาศนะคือคือวินาศนะทันทีเลยคือความเสียหายนะ กันคนนั้นน่ะ แม่จังหวะจากโคนพอดีเลยนะระวังต่างถิ่นแดนไกลนำความเดือดร้อนมาให้ฉันต้องกระทำละ นะครับนะหรือเกิดความเสียหายงานที่ทำอยู่เกิดความเสียหายนะครับนะหรือมีใครเอางานมาให้ทำ เหมือนกับทำงานอยู่แล้วอะเบื้องลึกเบื้องหลังไง มีงานสำรองมาให้แต่งานที่สำรองเนี้ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เว้ย <laughs> มันไม่ค่อยโอเคทำไมฉันเราต้องทำงานนี้ด้วยล่ะเออฉันไม่อยากทำล่ะนะมันมันเสียหายมากกว่าดีอะ อารมณ์อย่างนี้ก็ได้ครับ นะฮะหรือต่างถิ่นแดนไกลเกิดความเสียหายให้กับคุณก็ได้ครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะฮะทีนี้เรามาดูการเงินของลัคนาราศีกันกัน การเงินคุณก็คือพระศุกร์ นะก็คือพระศุกร์นะครับมาจากราศีตุล นะนะนะนี่คือเจ้าเรือนการเงินคุณนะ พระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นเจ้าเรือนการเงินแล้วเนี่ย เขายังมาจากพฤษภภพอะไรครับ ภพสุภะ สุภะแปลว่า ต่างถิ่นแดนไกลเหมือนกันอีกสุภะยังแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่สุภะความสำเร็จนะครับ มาสถิตที่ราศีสิงห์ นะครับมาสถิตที่ราศีสิงห์เจ้าเรือนก็ มาทับดวงชะตาเนี่ย ในส่วนดีก่อน นะในส่วนดีหากพระศุกร์ดีอ่าพระศุกร์ดีนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่า ในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยนะฮะสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่ไงฮะ คุณอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นะนะผู้หลักผู้ใหญ่คนนี้อาจจะ ผู้ใหญ่คนนี้ อาจจะมาจากทางไกลก็ได้อ่ะฮะนะเขาอยู่ไกลเขาเป็นผู้ใหญ่ทางไกล นะฮะ ครั้งเนี้ย มาอยู่ในวินาสนะเนี่ยนะฮะจะเป็นทางไกลก็ได้นะฮะเพราะว่า ต่างถิ่นแดนไกล เบื้องลึกเบื้องหลัง บางทีก็สองอย่างรวมกันบางทีก็อย่างเดียวก็ได้ นะฮะมีผู้หลักผู้ใหญ่เป็นยังไงฮะเบื้องลึกเบื้องหลัง ในช่วงเดือนตุลาเหมือนกับผู้ใหญ่หนุนนำไหมได้เพราะอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังไงอยู่เบื้องลึกเบื้องหลังไงมีผู้หลักผู้ใหญ่หนุนนำดวงชะตาผู้ใหญ่ช่วยอ่ะเออง่ายๆอ่ะมีผู้หลักผู้ใหญ่ คอยช่วยเหลือ นะทำให้เกิดความสำเร็จอันนี้คือพระศุกร์ นะครับและผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยมาร่วมกับการเงินด้วยนะไอ้ความสำเร็จเนี่ย อาจจะมีเงินมีทองเป็นรางวัลหรือหรืออะไรฮะหรือคุณอาจจะมีความเดือดร้อนทางการเงิน อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชูการเงินให้กับคุณก็ถ่ายได้ครับในช่วงเดือนตุลาครับนะฮะในช่วงเดือนตุลาครับนะครับ ทีนี้ หากพระศุกร์เกิดความเสียหายล่ะ นะครับ ถ้าพระศุกร์เกิดความเสียหายเนี่ยอันนี้ก็ต้องบอกก่อนครับ นะฮะการที่มีสุภะมาอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นกาลกินีเออนะครับเมื่อกี้เป็นไงผู้ใหญ่หนุนนำนะนะผู้ใหญ่มาคอยอุปถัมภ์ค้ำชูไม่ใช่แล้วทีนี้ไม่ใช่แล้วทีนี้นะกาลกินีคือต้องระวังผู้ใหญ่ กระทำการอะไรไม่ดีอยู่เบื้องหลังแล้วล่ะ นะครับหรืออะไรฮะหรือนำความเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือจากคุณครับเมื่อกี้ถ้ามาดีอ่ะคุณไปขอความช่วยเหลือเขาอ่ะเขาจะช่วยคุณครับแต่เขาอาจจะไม่ออกหน้าทีนี้พอพอพระศุกร์เสียผู้ใหญ่ไม่ออกหน้าเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่ามามา มาให้คุณนะฮะ นำความเดือดร้อนมาให้อาจจะเอางานอะไรแย่ๆมาให้ทำเออฉันไม่อยากทำทำไมท่านต้องเอามาให้ทำก็ไม่รู้หรือ งานนี้จะบอกว่าระวังผู้ใหญ่รังแกได้ไหมได้ นะได้อันนี้ก็ต้องระวังให้ดีครับนะ และอาจจะ ผู้หลักผู้ใหญ่ นำความเสียหายทางการเงินมาสู่คุณเรียกว่าอืม ฉันควรจะได้เงินก้อนนี้โดนผู้ใหญ่เตะตัดขาก็เลยอดเลยผลประโยชน์เนี่ยการเงินอ่ะฉันก็เลยอดเลย อย่างนี้ก็ได้ครับให้ระวังให้ดีครับนะก็เรียกว่า ถ้าพระศุกร์ดี ผู้ใหญ่หนุนนำดีครับหากพระผู้ใหญ่หนุนนำดีเนี่ยให้เรียกว่าให้ผลประโยชน์เป็นเงินเป็นทองเลย แต่หากพระศุกร์เสียหายระวังผู้ใหญ่เตะตัดขาผู้ใหญ่รังแกก็ได้ ความเสียหายก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของเงินเงินทองทองครับอย่างนี้เป็นต้นครับนะและที่ ที่การเงินคุณเนี่ย พระอังคารก็มาอยู่ตรงนี้ด้วย นะครับใครละพระอังคารพระอังคารมาจากราศีพิจิกพบอะไรฮะพบสหัสชะสหัสชะแปลว่าติดต่อสื่อสาร พระอังคารยังมาจากที่ราศีเมษด้วย พบอะไรฮะมรณะ มรณะแปลว่าจากไป มรณะแปลว่า เจ็บไข้ได้ป่วย มรณะมรดกตกทอด มรณะเรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้นะครับ หากอังคารดีงามอ่าอังคารดีมาสู่ภพการเงินหมายถึงอะไรฮะ ในช่วงเดือนตุลาคมกันคุณ คุณอาจจะต้องมีการวิ่งเต้นอะไรทางการเงินสักนิดหนึ่งอ่าหรือเยอะเลยก็ได้ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่บางคนก็เยอะบางคนก็นิดนึงอ่านะฮะแต่แต่ละแต่ในเดือนตุลากันคุณจะต้องมีการวิ่งเต้นทางการเงิน นะครับนะฮะเรื่องเก่าที่ทำเอาไว้จะให้คุณประโยชน์ทางการเงินใช่ไหมแต่อะไรฮะแต่จะไปหยิบเนี่ย ติดต่อสื่อสารเนี่ย ติดวิ่งเต้นเนี่ยช่วยวิ่งเต้นก่อนได้ไหมช่วยติดต่อสื่อสารประสานงานอะไรบางอย่างก่อนได้ไหมถึงจะหยิบสิ่งนี้ไปได้ก็คือเงินเงินทองทองนี่แหละ อย่างนี้เป็นต้น นะครับนะทีนี้มรณะมรดกตกทอดเฮ้ยอังคารมาดี คุณอาจจะมีการติดต่อ วิ่งเต้นเกี่ยวกับมรดกตกทอดแต่อังคารมาดีนี่ มรดกชิ้นนั้น จะให้คุณเป็นรางวัลครับนะฮะคุณในที่นี้ก็คือรายได้ผลประโยชน์เป็นรางวัล นะครับจากไปจากไปจากไปถ้าอังคารมาดีจากไปคือเดินทางไกลซะหน่อยงานนี้อาจจะต้องเดินทางไกลสักนิดนึงก็ได้ อย่างนี้เป็นต้นครับ แล้วถ้าอังคารเกิดความเสียหายล่ะ เป็นกาลกินีล่ะ นะครับอันนี้ต้องบอกก่อน นะฮะ มรณะมรณะคือมรณะละทีนี้ไม่คุยไม่คุยเล่นแล้วมรณะคือ จากไป ระวังเสียทรัพย์ครับนะนะครับ กันถ้าอังคารคุณเสียในเดือนตุลาคมเนี่ย คุณระวังเสียทรัพย์นะครับ นะเมื่อเสียทรัพย์แล้วเนี่ยอาจจะเรียกว่าไปวิ่งเต้นอะไรอะไรก็ยังเสียทรัพย์อยู่ใช่ไหมใช่วิ่งเต้นแก้ไขระวังเหมือนกับมีเหตุวิ่งเต้นอะไรทางการเงินแล้วอะไรฮะแล้วไม่ได้ดั่งใจเสียทรัพย์ซะอย่างนั้นเหมือนกับไปวิ่งเต้นแทบตายแทนที่จะได้ไม่ได้กลับเสียค่าวิ่งเต้นอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้อันนี้ก็ถ่ายได้อย่างนั้นเรียกว่าเสียทรัพย์ละระวังให้ดี นะครับจากไปนี่จากไปนี่มรดกตกทอดที่ควรจะได้ ผลประโยชน์ทางการเงินเป็นรางวัล อ่ะทีนี้ไม่ได้แล้วจะไปได้ได้ไงล่ะกาลกินีนี่จะไปได้ได้ไงล่ะนะฮะ ทรัพย์ ที่ควรจะได้จากมรดกตกทอดกลับไม่ได้เรื่องเก่าที่ฉันทำเอาไว้นะว่าจะไปวิ่งเต้นไปเก็บเกี่ยวซะหน่อยนึง จะไม่เป็นไปตามที่คุณควรจะได้ครับเรียกว่าอืมแย่อยู่เหมือนกันแฮะแย่อยู่เหมือนกันแฮะ นะฮะนะฮะทีนี้ เจ็บไข้ได้ป่วยล่ะ ในเกณฑ์นี้บางคนก็อาจจะมีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยโอ้โหอันนี้ใช้เงินใช้ทองในการรักษาใช่ไหมใช่ อย่างนี้เป็นต้นครับ นี่ก็คืออังคารเสียและก็อังคารดีครับ นะทีนี้เรามาดูพระฤหัสบดีกันนะครับใครอ่ะพระฤหัสบดีพระฤหัสบดีมาจากราศีมีนครับพบอะไรเอ่ย ปัตตนิ นะครับปัตตนิแปลว่าคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วน คู่สัญญา นะครับนะวันนี้เดี๋ยวนี้ว่าอย่างไร วันนี้เดี๋ยวนี้มาสถิตในภพลาภะราศีกรกฎนี่คือลาภะลาภะแปลว่าอะไรฮะ งอกเงยดีงามลาภะเหมือนกับผลประโยชน์นะผลประโยชน์ พระฤหัสบดียังมาจากที่ราศีธนูด้วยพบอะไรครับ พบ พันธุ พันธุแปลว่าอะไรฮะพันธุเนี่ยแปลว่าคนในครอบครัว พันธุยังหมายถึงอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์อ่าทีนี้ กันกันกัน หากท่านใดพระฤหัสบดีในช่วงนี้ดีนะเรียกว่าเออท่านก็ไม่เป็นกาลีนะมาอยู่ในราศีกรกฎพบลาภะงอกเงยเจริญรุ่งเรืองอ่ะนะอะไรเหรองอกเงยเจริญรุ่งเรืองหนึ่ง พันธุงอกเงยครับ นะอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์เกิดความเจริญรุ่งเรืองงอกเงยเหมือนกับงอกเงยอะมีแล้วมีอีกอะไรเงี้ยหรือยังไม่มีฉันจะมีสักทีนะเนี่ยงอกเงย นะงอกเงย นะเนี่ยอสังหาไอ มรณะมาอยู่การเงินเนี่ยถ้าพระรหัสไม่เสียอังคารไม่เสียอ่านะบางคนได้มรดกตกทอดได้เป็นบ้านได้เป็นอสังหาได้เป็นที่ดินได้เป็นยานยนต์อย่างเงี้ยเฮ้ยฉันได้มรดกเว้ย พันธุงอกเงยอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์งอกเงยอย่างนี้เป็นต้น นะครับนะบางคนเนี่ย พระรหัสดีเนี่ยอาจจะมาจากที่ราศีมีน ปัตตานิ <coughs> โทษครับปัตตานิ ในช่วงนี้ อาจจะเรียกว่าเฮ้ย คุณอาจจะมีคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเกิดขึ้นใหม่กันงอกเงยอะ งอกเงยอะ มีคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาเกิดขึ้นใหม่เพราะอะไรฮะเพราะดาวการงานทับลัก นะครับดาวการงานทับลักนะฮะแล้วมีดาวอะไรฮะต่างถิ่นแดนไกลอาจจะคู่สัญญาอยู่ไกลหรือยังไงก็ได้หรือไม่อยู่ไกลก็ได้อ่านะฮะเพราะว่า วินาสนะเนี่ยมันแปลว่าเบื้องหรือเบื้องหลังหรืออาจจะเรียกว่าช่วงนี้มีงานให้ทำอะไรสำรองหรือ มีอะไรมาช่วยอยู่เบื้องหลังอาจจะเป็น คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่งอกเงยได้ไหมได้ นะฮะเกณฑ์เนี้ย คู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาแม้กระทั่งลูกค้าด้วยนะลูกค้าด้วยนะ ช่วงนี้งอกเงยดี มีหุ้นส่วนใหม่เข้ามาช่วยมีลูกค้าใหม่เข้ามาอุดอุดหนุนจุนเจืออะไรอย่างนี้นะครับทายดีได้เยอะแยะเลยครับนะปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาอยู่ในภพงอกเงยจะรุ่งเรืองนะฮะก้าวหน้าดีนะฮะ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญามาช่วยให้ฉันก้าวหน้า นะครับลูกค้าเยอะเหลือเกินทำให้ฉันชีวิตก้าวหน้าขึ้น หรือ คู่ครองให้ความก้าวหน้าอะไรบางอย่างแก่ฉัน ก็ได้ครับก็ได้ครับนะในเกณฑ์เนี้ยพระรหัสดีเนี่ย คู่ครองตกลาภะลาภะแปลว่างอกเงยดีงามเฮ้ย อาจจะพบรักใหม่ไหม ถ่ายได้ นะครับอาจจะพบรักใหม่ถ่ายได้นะรอ คือ กันในช่วงนี้รองานอยู่ ก็เกณฑ์ดีทางการงานหากพระพุธไม่เสียถ้าพูดถึงรอความรักพระรหัสตกภพงอกเงยอ่ะ ความรักก็จะงอกเงยเรียกว่าทั้งความรัก และการงานของกันในช่วงตุลาเนี่ย เป็นจุดที่ดีครับ งานเขาเรียกว่าจะพูดภาษาฝรั่งว่าไง lucky in love <laughs> lucky in game อะไรอารมณ์อย่างนั้นแหละเออประมาณนั้นแหละ นะครับ <coughs> โทษครับนะฮะอากาศเย็น <laughs> อากาศเย็น เนี่ยพระรหัสดีจะเป็นอย่างนี้ครับนะฮะ แต่ถ้าหากพระรหัสเกิดความเสียหายอ่ะทีนี้ล่ะทีนี้ล่ะคุยเรื่องยิ้มยิ้มอ่ะมาเศร้ากันบ้าง อะไรเกิดขึ้นบ้างครับ ก็ต้องระวังครับนะฮะอสังหาริมทรัพย์ที่กำลังจะงอกเงยอ่านะเป็นกาลกินีนี่นะฮะ เหมือนกับได้เผือกร้อนหรือว่าทุกขลาภก็ได้ครับเช่น เฮ้ยอสังหาริมทรัพย์งอกเงยมีอสังหางอกเงยขึ้นมานะฮะมียานยนต์งอกเงยขึ้นมาพระรหัสเป็นกาลีนี่ระวังนะสิ่งที่ได้มาใหม่อ่ะ จะเป็นอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ ระวังเดือดร้อนครับ เดือดร้อนอะไรความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็คือการใช้ชีวิตไปเบื้องหน้า ระวังครับ ระวังจะเดือดร้อนจากอะไรฮะ จากพันธุนี่แหละ <laughs> นะฮะได้ทุกขลาภได้มาฮะได้มาแล้วปวดหัว คือถ้าพระรหัสดีเนี่ยอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์ที่ได้มา ทำให้ชีวิตฉันก้าวไปสู่อีกจุดหนึ่ง นะครับ แต่ถ้าพระรหัสเกิดเป็นกาลกินีเนี่ย ไอ้ที่ได้มา ระวังสร้างความลำบาก ในชีวิตการข้างหน้าอย่างนี้ก็ได้ครับนะฮะฉันเจริญรุ่งเรืองมาแล้วได้ของนี้มานะฮะแทนที่เจริญรุ่งเรืองไม่เจริญรุ่งเรืองแล้วทีนี้กาลกินีไง นะกาลกินีไง เดือดร้อนบ้างอาจจะบางคนได้มาโอ้โหผ่อนกระท่อนกระแท่นกระท่อนกระแท่นแล้วเกินได้ครับอย่างนี้เป็นต้น อ่ะเรื่องคู่ครองคู่หุ้นส่วนระวังครับ ระวัง งอกเงยนะงอกเงยนะปัตตานีงอกเงยนะฮะ คู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาลูกค้าก็ได้ที่เข้ามาใหม่เนี่ย ระวัง นำพาความเดือดร้อนมาให้อย่างนี้เป็นต้น ถ้าด้านความรักล่ะ ความรักที่เข้ามาใหม่ ถ้าเป็นกาลีนะระวังเข้ามาแล้ว กระท่อนกระแท่นเดือดร้อนกันกุ้มอกกุ้มใจระวังให้ดี นะครับพระรหัสดีเนี่ยรักนั้นเข้ามาระหวานชื่นเลยนะฮะเรียกว่าถ้าพระรหัสเป็นกาลกินีน้ำผึ้งขมละทีนี้ อารมณ์อย่างนั้นครับ นะครับ ทีนี้เราก็มาดูพระเสาร์ร่วมพระราหูในราศีกุม นะครับ ใครละพระเสาร์ พระเสาร์มาจากเจ้าเรือนมังกรครับภพปุตตะ ปุตตะแปลว่าอะไรครับปุตตะแปลว่าบุตร บริวาร นะครับ ปุตตะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่อ่าเรามาแกะทีละข้อกัน พระเสาร์มาอยู่ในราศีกุมร่วมพระราหูในภพอริ อริแปลว่าปัญหาอุปสรรค อริแปลว่าภาระหนี้สินนะภาระหนี้สินนะครับทีนี้เราต้องตีความก่อน ปุตตะแปลว่าบุตรบริวารก่อนก็ได้ บุตรบริวารตกอริ เจ้าเรือนอริคือพระราหูฉันก็อยู่ตรงนี้ด้วย นะครับ แต่ต้องดูบริบทก่อนนะ ถ้าพระเสาร์ไม่เสียพระราหูบอกฉันก็ไม่เสียอ่านะราหูบอกฉันไม่ใช่เป็นกาลกินีพระเสาร์บอกฉันก็ไม่เป็นเหมือนกัน แสดงว่าสององค์นี้เป็นไงอืมมาดีสิอย่างนี้เป็นต้น นะพระเสาร์บอกมาดี เมื่อพระเสาร์มาดีพระราหูมาดีเกิดอะไรขึ้นนะเอ๊ะปุตตะตกอริบุตรบริวารมีปัญหาอาจจะเป็นอย่างนั้นได้ แต่เนื่องจากพระเสาร์และราหูก็ไม่เสียเนี่ย ปัญหาใดก็แล้วแต่ดาวไม่เสีย ก็จะมีหนทางแก้ไขได้ไม่ยากอันนี้เรียกว่าแย่ๆแล้วนะอ่าดาวมาดีเนี่ยถ่ายกันแย่ๆแล้วนะอย่างนี้เป็นต้น นะหรืออาจจะเรียกว่าเฮ้ยบุตรบริวารฉันเป็นไงฮะมีคำว่าภาระหนี้สินนะอาจจะบุตรบริวารมีเหตุอะไรเกี่ยวข้องกับภาระหนี้สินไหมอย่างนี้เป็นต้น นะแล้วเป็นยังไงฮะ เรื่องราวพวกนี้ มันไม่ได้เอาเป็นเอาตายหรอกเขาอาจจะ ภาระหนี้สินเนี่ยอาจจะไปซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้ครับเรียกว่า ถ้าพระเสาร์และพระราหู ไม่ได้ทักษะเขาไม่ได้เสีย นะครับก็ต้องบอกก่อนว่า แม้คือง่ายๆบุตรบริวาร มีปัญหาใดก็แล้วแต่ เหตุเนี้ยปัญหานั้นน่ะ มันจะแก้ได้ไม่ยากครับ อย่างนี้เป็นต้นเรียกว่าไม่ได้เอาเป็นเอาตายกันนะอ่ะนะมีปัญหามีแน่ๆละแต่อะไรฮะแต่ฉันก็เอาอยู่ใช่ไหมใช่เพราะอะไรฮะเพราะดาวไม่ได้ให้ร้ายอย่างนี้เป็นต้น นะฮะทีนี้ เริ่มต้นใหม่ล่ะอ่ะ คุณมาเริ่มต้นใหม่ไหนๆฮะในอลิ มีเหตุจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างมาชีวิตคุณแต่อะไรครับ แต่มันจะมีปัญหามาขวางก่อนในครั้งแรก เชื่อเหอะดาวไม่เสีย สององค์นี้ไม่เสีย เหมือนปุตตะล่ะครับมันจะมีปัญหาก่อนคือฉันจะเริ่มต้นอะไรบางอย่างในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย ฉันจะมีปัญหา แต่ปัญหาเนี้ย ฉันจะแก้ได้ไม่ยากเย็นนักและฉันก็จะแก้มันผ่านพ้นไปได้ใช่ไหมใช่ อย่างนี้เป็นต้นครับหรือ เริ่มต้นอะไรฮะเริ่มต้นอะไรเริ่มต้นเกี่ยวกับอ่าภาระหนี้สิน อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ไหมพระรหัสคุณมาอยู่ในกรกฎเนี่ยพันธุมาอยู่ในกรกฎเนี่ย นะครับอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์งอกเงย แล้วเนี่ยเริ่มต้นเริ่มต้นอริไง อริคือภาระหนี้สินไง ก็ บ้านที่ดินยานยนต์มันจะงอกเงยขึ้นมาอาจจะมีหนี้สินเกิดขึ้นมาตรงนี้ก็ได้ นะทีนี้เราก็ต้องดูถ้าดูอย่างนี้ก็ต้องดูพระเสาร์พระราหูและพระรหัสสามองค์เนี้ย ไม่เป็นกาลีเลยสักองค์ซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเพราะอะไรฮะ เพราะกาลกินีมีได้เพียงหนึ่งเดียวที่เหลือ อีกเจ็ดดวงจะต้องเป็นทักษะที่ดีใช่ไหมใช่ นะฮะพระเสาร์ไม่เสียพระราหูไม่เสียพระรหัสไม่เสียเออ นะฮะอสังหาริมทรัพย์ยานยนต์งอกเงยและนะฮะภาระหนี้สินนี้ เป็นภาระหนี้สินที่ไม่ได้เสียหายอะไรครับ อย่างนี้เป็นต้น แต่ถ้าพระเสาร์พระราหูเป็นกาลกินีล่ะหนึ่งในนี้เป็นกาลกินีล่ะเกิดอะไรขึ้นอันนี้ล่ะเรียกว่า จะต้องระวังอันดับแรกระวังบุตรบริวารครับ นะฮะระวังบุตรบริวารครับ นำปัญหามาให้ฉันล่ะทีนี้เรียกว่าปัญหาเนี้ย นะฮะมีกาลีสถิตทันทีเนี่ยเรียกว่าปัญหานี้โอ จะแก้จบไหมวะเนี่ย นะหรืออย่างเก่งก็แก้ให้มันผ่านๆคือเตะเตะบอลให้เตะบอลออกจากหน้าโกไปก่อนแล้วว่าแล้วค่อยว่ากันใหม่ฮะไปเลี้ยงมาใหม่แล้วกันตอนนี้เตะทิ้งไปสักทีก่อนคือแก้ไปแบบว่า ชั่วคู่ชั่วยามอ่ะเออคือเกาไม่หายคันน่ะแต่ว่าให้ขอเกาสักทีก่อนนะอารมณ์แค่นั้นแหละ อย่างนี้เป็นต้นครับปัญหานี้แก้ยากเว้ยกาลีสถิตร่วมแบบเมื่อกี้ถ้าถ้าดาวดีปัญหานี้มีคือปัญหามีแน่ๆล่ะแต่อะไรฮะแก้ง่ายแก้ยากก็ดูที่บริบทแห่งดวงดาวครับ ดาวดีแก้ไม่ยากดาวเสียก็เหนื่อยหน่อย หรืออ้าวเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่เกี่ยวกับอา อริ <coughs> โทษครับ การเริ่มต้นใหม่เนี่ย ถ้าพูดถึงภาระหนี้สินละอ่ะพระรหัสตรงเนี้ย นะนะเอ๊ะ พันธุฉันอ่ะอสังหาริมทรัพย์ฉันกำลังจะงอกเงย แต่โดนอ่ะถ้าพระเสาร์เป็นกาลีหรือพระพระราหูเป็นกาลีเนี่ย โดนปัญหาฉุดรั้งเอาไว้เหมือนกับจะซื้อบ้านระวังสัญญาไม่ผ่านนะเพราะอะไรฮะ เพราะภาระหนี้สินมีกาลีสถิต ซื้อไม่ผ่านจะซื้อบ้านไม่ผ่านซื้อที่ไม่ผ่านซื้อรถไม่ผ่านซึ่งตรงเนี้ย ผมดูแล้วยังไม่เดือดร้อนซื้อไม่ผ่านก็คือไม่ได้ไม่ได้ก็คือไม่มีปัญหาไม่ได้ก็คือไม่ได้อะ แต่ไอ้ที่น่ากลัวกว่านั้น กลัวตรงไหนครับ อะไรคือภาระหนี้สินอาจจะซื้อผ่าน แต่อะไรครับ ภาระหนี้สินเป็นกาลกินีเนี่ยจะต้องระวังอะไรครับ วันนี้ซื้อผ่านพรุ่งนี้ผ่อนไหวไหมอีกเรื่องเอ้ยฉันคำนวณดีแล้วเออไอ้คำนวณดีคำนวณดีไปเหอะนะแต่ว่าเขาบอกว่าให้ระวังภาระหนี้สินที่เป็นกาลีให้ดีคือเหมือนกับ ระวังอะไรฮะระวังภาระหนี้สินที่ไม่ดีไม่งามเข้าสู่ดวงชะตา ให้ระวังตรงนี้ให้ระวังตรงนี้นี่อย่างนี้เป็นต้นครับ น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้สำหรับลัคนาราศีกันในเดือนตุลาคมครับ สวัสดีครับ